นารารม EP 2 แล้ววันนี้ 85% โรงรถปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นว่ามันทรุดมากนะฮะทรุดลงไปประมาณเป็นยังไงเลยจ้าศาลาการเปรียญของฉันหายไปในพริบตากลายเป็นระเบียงแบบว่าพื้นปูนตรงนี้เดิมก็คือพื้นห้องน้ำนั่นเองตู้รางเหล็กระบบ soft close เก๋ๆนะจ๊ะทักทายคุยกันได้ตะโกน ฮ่าฮ่าฮ่าอยากจะร้องเพลงเป็นโอเปร่าก็เอาเต็มที่ เด้ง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 จะเข้างานก็ต้องเด้งเข้านะจ๊ะ สวัสดีครับ bollydesign878 มาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ บางกรวยไทรน้อยนารารม EP 2 แล้ววันนี้ 85% เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันข้างนอกด้วยว่าไปถึงไหนแล้ว 85% พร้อมหรือยังพร้อมแล้วตามเลยจ้า ภายนอกของเรานะฮะตอนนี้ก็นี่คุณไปแล้วจ้า สวยงามอร่างช่างโทนขาวโทนดำโทนเทานะจ๊ะก็เริ่มตั้งแต่ชั้น3เลยแล้วกันนะชั้น3บ้านลงมาชั้น3ตอนนี้ก็นู่นนะฮะเก็บสกรีมสีเรียบร้อยหมดแล้วทาสีหลังคาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วข้างบนเตรียมติดตั้งอลูมิเนียมนะจ๊ะชั้น2ชั้น3ชั้น1ก็เตรียมพร้อมเข้าชุดอลูมิเนียมยูโรนะจ๊ะที่จะเข้าไปติดตั้งน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเริ่มเข้าติดตั้งแล้วฮะอลูมิเนียมเสร็จก็ไม้ระแนงขอดูรูป perspective หน่อย เป็นไงล่ะถ้าเสร็จมาแบบนี้แน่นอนนะจ๊ะโรงรถก็มาแล้วหลังคา shingle roof เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยไปดูชั้นบนแล้วกัน ประตูนะฮะประตูก็ มาตอนใกล้จบงานนะฮะประตูสูง2.40 เมตรซึ่งสูงมากๆสูงปิดเลย ก็เดี๋ยวมาดูตอนคลิปสุดท้ายทีนะฮะว่าจะสูงแค่ไหนโรงรถปูเสร็จเรียบร้อยแล้วกระเบื้อง60 x 60แล้วก็ลงเข็มต่อเข็มนะจ๊ะพร้อมเทคานคอดินวิ่งรอบลัดซอยกลางด้วยสูงมากคุณนี่คือระดับจริงๆของที่นี่นะจ๊ะขอรูปเดิมขึ้นมาหน่อย ถ้ารูปเดิมคุณจะเห็นว่ามันทรุดมากนะฮะทรุดลงไปประมาณนี่เลย 40-50 เซนเนี่ยลุกลงไปเลยตอนนี้เราดึงขึ้นมาใหม่นะฮะกลับมาสู่โครงสร้างเดิมที่ original ของบ้านเลยแท้งน้ำที่นี่เป็นระบบแท้งน้ำใต้ดินตรงนี้จะเป็นอะไรขออนุญาตถอดแมสนะหายใจไม่ออกตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมยูโรนะจ๊ะสีดำ3บานเลื่อนรืด3บานเลื่อนเลยรอติดตั้งมาหมดแล้วข้างในเก็บสีไปแล้วประมาณ 80% 90% ขัด skim สีใหม่ทั้งหลังนะฮะแผงทีวีตัวนี้ก็จะเป็นในโซนของรับแขก บ้านนี้อย่างที่บอกนะฮะดีตรงที่ว่ามันมีวอย มันมีช่องนะฮะนี่จ้านี่ดูเพลทข้างบน เรียบร้อยก็เดี๋ยวติด chandelier นะฮะเดี๋ยวติด chandelier เป็นแบบนี้คุณ เอามาให้ดูแบบๆแล้วกัน โอ้ย เงาแบบ rose gold มัน mirror มากเลยฮะมันสวยมากเลยเป็น rose gold ไม่กล้าเล่นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวแตกแขวน chandelier ข้างบนนะฮะห้อยลงมาสวยๆวิ่งปั๊บวิบวับคุณจะเห็นความยากลำบากตั้งแต่ตอนคลิปที่แล้วนะฮะว่ามันคือด้านหลังจะเป็นงานโครงสร้างตอกเสาเข็มซึ่งมันขึ้นจากหน้าบ้านไม่ได้ก็เลยต้องมาขึ้นรถเครนหลังบ้านยกเครื่องตอก micropile มาตอกกันหลังบ้านก็เรียบร้อยแล้วบริเวณนี้ก็จะเป็น pantry นะจ๊ะโทนดำนี่คุณโทนดำแล้วข้างบนก็เป็นโทนไม้ ให้ดู detail นะฮะ detail ในส่วนของตัวหน้าบานนะฮะก็จะเป็นลายหนังช้าง นี่ดำหนังช้างนะจ๊ะมี texture ของเขา pattern สวยๆโทนสีดำข้างบนก็เป็นงานลายไม้ตู้เย็นอยู่นี่แน่ เตาอยู่นู่นเดี๋ยวไปนะจ๊ะก่อนจะไปเตาเราหมุนมานี่ก่อน มุมฝั่งนี้เองส่วนรับประทานอาหารจ้า ฝังจังเอาย้ายจ้ะ รับประทานอาหารนะฮะก็จะมีหลุมไฟเพดานให้1หลุมเดี๋ยวจะมีโคมไฟห้อย2โคมนะจ๊ะดูแบบ loft ๆหน่อยโคมไฟสีขาวโคมไฟเหล็กโต๊ะอาหารเป็นโต๊ะไม้จ้ะให้ดูแบบ warm ๆขึ้นก็เชื่อมต่อกับในโซนของห้องน้ำนะจ๊ะซึ่งประตูห้องน้ำของเราก็เป็นประตูนี่สไตล์ loft เหมือนกันประตูรางเหล็กระบบ soft close เก๋ๆนะจ๊ะ เหมือนกันถ้าผลักไปก็เป็นระบบ soft close เป็นไงล่ะ ล้ำซึ่งมี detail ก็คือจะเป็นลักษณะของแบบว่าเส้นลายลูกศรนะจ๊ะไขว้กันเก๋ๆเห็นลายไม้อยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นลายไม้ไหมเป็นย้อมดำแต่ว่ายังเห็นลายไม้คือไม่ดำสนิทเหมือนสีพ่นนะฮะก็ขอให้ มีลายไม้ ห้องน้ำของเราก็จะเป็นโทนเทานะจ๊ะโทนขาวโทนดำซึ่งอยู่ในห้องนี้สวยมากนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนหน่อยเตรียม clean ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างที่ถูกดีไซน์มานะฮะก็เดี๋ยวมีชุดมีเนียมเข้าไปก็เป็นช่องแสงซึ่งคนก็จะเข้าไม่ได้ถ้าเข้าก็ต้องทุบแล้วก็ต้องง้างหน่อยต้องตัวเล็กมากเลยนะฮะแล้วก็ดูเคาน์เตอร์นะจ๊ะโอ้โหเคาน์เตอร์หินลายหินนะจ๊ะแล้วก็ตัดขอบด้วย detail โมเสกสีขาวมุก เก๋ๆมี detail โอ้โคมไฟห้อย อ่ะมีโคมไฟส่องแต่งตัวแต่งหน้าได้ไปดูด้านหลังต่อ ด้านหลังตั้งแต่บริเวณตรงนี้ไปนะฮะก็คือบริเวณต่อเติมโครงสร้างนี่ลงเสาเข็มหมดเลยนะฮะเสาเข็ม micropile 4 ต้นเตาไฟฟ้า4 หัว induction จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่ก็เป็นท่อ hood นะฮะนี่ก็เป็นตู้เก็บของตัวนี้ก็จะเป็นอะไรรู้ไหมก็ต้องเป็น washing machine เครื่องซักผ้านั่นเองนะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของเตาที่เป็นเตาอบสเตนเลสสำหรับทำอาหารอบอาหารที่ใช้ความร้อนเยอะตรงนี้จะลงระบบไฟที่เส้นหนาหน่อยเบอร์ 6 เลยนะจ๊ะตรงนี้ก็จะออกมาเอกเขนกได้เปิดรูปมุมนี้เดิมหน่อยสิ เป็นยังไงเลยจ๊ะศาลาการประเรียนของฉันหายไปในพริบตากลายเป็นระเบียงแบบว่าทอดมองดูน้ำสวยๆอยู่ตรงนี้ ได้วิวได้ลมได้บรรยากาศที่แบบว่าโปร่งขึ้นสบายตาขึ้นอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันจ้ะ ขึ้นมาชั้น2นะคะขึ้นมาชั้น2ก็เน่เลยนะคุณก็ จะเห็นรูปบรรยากาศเดิมๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะย้อมสีบันไดที่พื้นเป็นสีโอ๊กเข้มนะจ๊ะส่วนราวบันไดเราเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนี่จากโทนสีไม้ขมุกขมัวกลายเป็นโทนสีเทา เห็นไหมว่าตรงนี้เดี๋ยวมันติด chandelier ตรงนี้นะคุณนะคุณก็จะได้บรรยากาศแบบว่า มองดูโคมไฟมองดูข้างล่างทักทายกันข้างล่างทำอะไรเอ่ยกินข้าวหรือยังทักทายคุยกันได้ตะโกนฮ่าฮ่าฮ่านี่หากันได้หรืออยากจะร้องเพลงเป็นโอเปร่าก็เอาเต็มที่ เราจะไปห้องนอนหน้าบ้านกันนะจ๊ะประตูที่นี่ก็ดีไซน์ใหม่นะฮะเพราะเราต้องดีไซน์ใหม่คุณซื้อสำเร็จรูปไม่ได้เพราะว่าประตูที่นี่ช่องไม่มาตรฐานจ้ะบางช่อง80บางช่อง75โอ้ งง ต้องเป็นประตูที่ตัดตามช่องที่เขามีอยู่เดิมนะฮะก็เป็นประตูนี่โทนสีโอ๊กด้วยแล้วก็มีคิ้วไม้สักนะฮะรัดไว้เดี๋ยวก็ทำสีเป็นสีย้อมสีเดียวกันเลยมาเข้ามาในห้องหน้าบ้านกันเข้ามาห้องหน้าบ้านห้องนี้ก็ ตอนนี้สีไฟระบบของเขาเรียบร้อยหมดแล้วพื้นเดี๋ยวก็อันดับสุดท้ายเลยก็เป็นกระเบื้องยางเดี๋ยวจะปูทับอีกทีนึงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านทั้งหลายที่เราจะติดตั้งชุดอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะโปร่งหมดเลยนี่คุณตามนี่นะเป็นมีเนียมทั้งหมดเลยจะโปร่งมากตรงนี้ก็จะสำหรับติดตั้งแอร์นะจ๊ะวางคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างนอกแล้วก็ล้างแอร์ก็ล้างข้างนอกไปหลังคาเนี่ยคุณดูหลังคาที่เราบอกว่าเป็นหลังคา shingle roof shingle roof ข้อดีคืออย่างหนึ่งคือ คุณจะลงไปได้เลยเห็นไหมมันไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยฉันจะต้องเหยียบโครงเหล็กอะไรหรือเปล่ามันเป็นโครงที่แผ่โดยรอบรับน้ำหนักได้โดยทั้งหมดสีดำนะจ๊ะของที่นี่ลงสีดำสวยมากเลยเห็นไหมฮะว่า มันดูแบบว่า ดูสบายตามากเลยเวลามองออกมาและก็ฝนตกไม่มีเสียงนะฝนตกไม่มีเสียงแน่นอนแล้วก็ด้านล่างก็ยังใส่ฉนวนกันความร้อนอีกต่างหากไปดูห้องปีกนู้นกันคราวนี้เรามาดูห้องปีกหลังบ้านกันนะจ๊ะชั้น2 ห้องนอนหลังบ้านนี่ก็ คุณดูแบบว่าโทนสีเทาเหมือนกันตรงนี้จะมีไฟหลืบนะฮะตรงนี้เดี๋ยวรอติดตั้งข้างนอกก็โอ้โหคุณได้ช่องหน้าต่างที่เต็ม steam ขอดูรูปบ้านหลังเดิมห้องนี้หน่อยสิจ๊ะ รูปบ้านหลังเดิมห้องหลังนี้เป็นไงล่ะ ทึบอุดตันตอนนี้ได้ช่องแสงเต็มเต็มเลยคุณดูเอ้ย take view เต็มที่ด้านนอกก็นี่ฮะแล้วก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยๆไปดูห้องน้ำห้องนี้ห้องน้ำห้องนี้ก็สวยเหมือนกันโทนสีเทามีลายหินด้วยไป และมุมตรงนี้เองนะจ๊ะก็จะเป็นมุม walk-in closet ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นตู้เสื้อผ้านะจ๊ะก็จะเป็นราวแขวนดูแบบ loft หน่อยใช้งานง่ายเป็นแบบว่าฟังก์ชันแบบว่าแขวนวางแขวนวางนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำดูห้องน้ำในตัวดีกว่านี่ประตูก็สั่งทำตามระยะหน้างานจริงนะฮะคุณดูห้องน้ำโอ้ยลายหินจ้าเน่ลายหินอ่อนสีเทา นะฮะข้างล่างก็จะเป็นกระเบื้องโทนสีเทาเหมือนกันตัดขอบ border ด้วยสีดำสวยๆนะฮะ cleaning ก็จะดูสะอาดตาขึ้นเยอะแล้วก็ตรงนี้เองก็เป็นเคาน์เตอร์นะจ๊ะเคาน์เตอร์กระทัดรัดเป็นอ่างลอยนะจ๊ะดู top เขาจะมีเนื้อเม็ด นี่อยู่เป็นเกรดเป็นเกรดเป็นเกรดสวยงามมากเลยโอเค เราไปดูชั้น3กันต่อจ้ะไปชั้น3กันแล้วนะจ๊ะชั้นสุดท้ายแล้วเหนื่อยมากมีบ้านยังมี3ชั้น <laughs> โอ้ยคอเข่าตรงนี้เองก็เป็นโถงคุณเรียบร้อยไปดูห้องหน้าบ้านกัน เป็นไงล่ะสว่างไสวคุณแสงเข้าแบบว่าเต็มที่เลยเดิมจะแบบว่าอึมครึมอับทึบไปหมดเลยช่องแสงเราจัดให้ใหม่นะฮะแล้วก็ฝ้าเพดานเด่นที่ฝ้าเพดานจ้า สูงจริงๆดูเป็นจั่วสูงมากเลยนอนก็คือนอนแบบสบายๆเดิมฝ้าเพดานจะเท่าระดับที่เคยมาวัดนะฮะประมาณ2.40 เมตรแต่ตอนนี้เนี่ยดันให้สูงที่สุดเลยก็นี่เลยดันออกมาแล้วก็ได้ตัวฟอร์มของห้องที่ดูแปลกตาขึ้นเป็นทรงจั่วนะฮะก็ตรงนี้ก็จะมีช่องไฟหลืบซึ่งยังไม่ได้ใส่ไฟหน้าบ้านจ้ะ หน้าบ้านก็จะติดตั้งชุดกระจกมิเนียม ทั้งหมดเลยโดยรอบนะฮะ ก็เรียบร้อยอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มเข้าติดตั้งแล้วนะฮะดูห้องน้ำดีกว่าตัวห้องน้ำ ชั้น3เนี่ยฮะก็คือจะเป็นห้องน้ำรวมกับห้องนอนหลังบ้านตรงนี้ก็มีประตูนะจ๊ะ นี่จะมีประตู สำหรับ เข้าจากอีกห้องหนึ่งซึ่งทะลุหากันตรงนี้จะเป็น shower ที่ทำพื้นที่เข้ามาให้เป็น shower อ่างอาบน้ำมี rain shower ทุกอย่างมีฟังก์ชันครบหมดเลยเราก็จะไปทะลุห้องนู้นกันนะ อาบน้ำก่อน ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่คาบยังได้อยู่มาเลย มาห้องข้างหลังนะจ๊ะ ห้องข้างหลังเราเห็นไหมว่ามันคนละ feel กับห้องชั้น2ทั้งที่แปลนเหมือนกันนะแต่ว่า feeling ไม่เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือเพดานสูงแน่นอนปรูสสูงเลยช่องหน้าต่างอาจจะแคบกว่าข้างล่างนะฮะตรงนี้เดิมคือถ้าสังเกตที่พื้นนะฮะพื้นปูนตรงนี้เดิมก็คือพื้นห้องน้ำนั่นเองห้องน้ำห้องนี้ก็จะถูกทุบออกไปจ้าซึ่งยุบตรงนี้แล้วก็ไปใช้รวมกันตรงนู้น เรียบร้อยไม่มีปัญหาห้องนี้จะกว้างกว่าข้างล่างเพราะว่ามันยุบห้องน้ำไปรวมกันเลยได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็นไงล่ะจ๊ะเราไปสรุปงานข้างล่างกันดีกว่าเป็นยังไงล่ะฮะสำหรับ EP 2 ของเราบ้านนารารมบางกรวยไทรน้อย 85% แล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมไปดูคลิปที่1แล้วกันว่าความเปลี่ยนแปลงของมันเป็นอย่างไรบ้างสำหรับบ้านหลังนี้เปลี่ยนแปลงทุกหลังที่ทำนะจ๊ะแต่ละหลังก็สไตล์ใครสไตล์มันแล้วกันไม่เหมือนกันสักหลังเลยสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันกับ EP 3 EP สุดท้ายก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็น่าจะเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมิเนียมก็เข้าระแนงไม้ การเก็บ finishing ก็คงจะสมบูรณ์ทั้งหมดแล้ว ยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายอวดโชว์เหมือนเดิมนะจ๊ะ ขอบคุณอีกครั้งนะฮะสำหรับการติดตาม bollydesign878 Renovate งานยิ่งยากเราชอบทำลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook นะฮะ bollydesign878 หรือจะไปตามที่ YouTube bollydesign878 on TV ได้เลยนะจ๊ะ จะดูบ้านหลังไหนก็ไปดูกันเองเลยแล้วกัน มีหลาย EP เลย เยอะแยะไปหมดเลย ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ